รวม 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ในงบประมาณไม่เกิน 4,000 บาท ในช่วงกลางปี 2021 ส่วนจะมีมือถือรุ่นไหนกันบ้าง เอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปวันนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m o l y Up Let's go อันดับแรกนะครับก็ต้องขอแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะมีมือถือบางรุ่นที่ราคามันอาจจะเกิน 4,000 บาทไปบ้าง แต่ว่ามันเกินไปไม่เยอะนะครับอาจจะเก็บเพิ่มเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าได้สเปคที่คุ้มค่ากว่านะครับเราก็อาจจะหยิบยกมานั่นเองโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันที่รุ่นแรกกันก่อนเลยนะครับกับ Vivo Y3s 2021 รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.51 นิ้ว ความละเอียดนะครับจะเป็น HD+ ชนิดหน้าจอเลือกใช้เป็น IPS LCD ซึ่งในด้านของหน้าจอครับมือถือเรทราคานี้นะครับได้สเปคนี้ก็ถือว่ากลางๆนะครับพอรับได้นะครับในด้านการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น MediaTek Helio P35 Octa Core เพราะความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.0 GHz ส่วน GPU ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Power VR GE 8320 ในด้านการใช้งานทั่วไปครับบอกเลยว่าตัวนี้ก็เล่นได้นะครับสบายๆแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรทราคานี้นะครับในระดับเดียวกันเนี่ยผมมองว่าเพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยนะครับอาจจะได้ CPU ตัวที่แรงกว่านี้นะครับแล้วก็ดีกว่านี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครมีงบจำกัดจริงๆนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานทั่วไปได้โอเคเหมือนกันนะครับในด้านของเรื่องกล้องครับตัวนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็จะให้มาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลในด้านของเรื่องกล้องครับสำหรับเจ้าตัว Vivo Y3s ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของกล้องมากสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าในด้านของระยะเลนส์ต่างๆหรือว่าจำนวนเลนส์ที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับอันนี้ก็พอเข้าใจได้เนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบถ่ายรูปมากอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะใช้งานทั่วๆไปซะมากกว่ารุ่นนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความจุที่โอเคในระดับหนึ่งนะครับในเรทราคานี้เนี่ยขั้นต่ำก็ 5,000 มิลลิแอมป์ถูกต้องแล้วนะครับในด้านหน่วยความจำครับตัวนี้จะให้แรมมาอยู่ที่3กิกนะครับส่วนรอมจะให้มาอยู่ที่32กิกในด้านของหน่วยความจำผมมองว่าในปี 2021 แล้วนะครับรอม 32กิกเนี่ยอาจจะดูน้อยไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าในด้านของแอปหรือว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยจะต้องจัดเก็บในมือถือค่อนข้างที่จะใช้หน่วยความจำพอสมควรดังนั้นผมมองว่าอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังสามารถเพิ่ม micro SD card ได้อยู่นั่นเองนะครับก็สามารถชดเชยกันไปได้นะฮะส่วนในด้านของราคาครับเจ้าตัว Vivo Y3s ตัวนี้ครับราคาเครื่องศูนย์ตอนนี้จะอยู่ที่ 3,799 บาทนะครับส่วนราคากลางๆนะครับที่วางขายตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณ 3,600 3,700 บาทประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับสนใจอยากจะสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับซึ่งสามารถคลิกได้ทุกรุ่นเลยนะโดยรวมๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Vivo Y3s นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปซะมากกว่าอาจจะไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับซึ่งเรทมือถือประมาณนี้ได้สเปคขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับมาดูกันที่รุ่นถัดมาครับกับ Samsung Galaxy A02s รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD+ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น PLS LCD หรือว่า IPS LCD นะครับแต่ว่าพัฒนาโดย Samsung นั่นเอง ในด้านของหน้าจอเนี่ยก็ถือว่าเรทราคานี้กลางๆนะครับพอรับได้อยู่ ในด้านของการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น Snapdragon 450 Octa Core ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1.8 GHz ครับส่วน GPU เนี่ยเลือกใช้เป็น Adreno 506 ถ้าพูดถึงการทำงานทั่วไปครับผมมองว่าตัวนี้ใช้ได้สบายๆเลยนะครับและถ้าเกิดว่าเทียบกับเจ้าตัว Vivo Y3s รุ่นก่อนหน้านี้นะครับบอกได้เลยว่าในด้านของความเร็วเนี่ยเจ้าตัว Snap 450 ครับเร็วกว่าเจ้าตัว P35 อยู่แล้วนะครับโดยเจ้าตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมบ้างบางเวลานะครับอาจจะเล่น Free Fire นะครับอาจจะเล่น ROV บ้างแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องของกล้องครับรุ่นนี้ให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ยจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลบวกไปด้วยกับเลนส์ macro ครับ2ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนั่นเองถ้าให้เทียบกันกับรุ่นก่อนหน้านี้ครับจะเห็นได้ว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยให้เลนส์มาเยอะกว่านะครับก็จะมีเลนส์ macro นะครับเอาไว้ถ่ายระยะใกล้แล้วก็เลนส์ depth sensor นะครับเอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังละลายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองก็จะมีลูกเล่นนะครับเพิ่มมากกว่ารุ่นก่อนหน้านี้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับและด้วยความเป็นซัมซุงครับตัวนี้เนี่ยในด้านของการถ่ายภาพเนี่ย skin tone ค่อนข้างที่จะสวยงามถูกใจคนไทยเลยทีเดียวนะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ก็จะให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมนะครับส่วนในด้านของหน่วยความจำรุ่นนี้ก็จะให้แรมมาอยู่ที่4 กิกนะครับส่วนรอมจะให้มาอยู่ที่ 64 กิกซึ่งในด้านของหน่วยความจำครับบอกได้เลยว่าถ้าเทียบกับรุ่นก่อนอันนี้จะเห็นได้ว่าแรมได้เยอะกว่านะครับแล้วก็ storage หรือว่ารอมเนี่ยได้เยอะกว่าเป็น 2 เท่าเลยนะครับดังนั้นตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าดีกว่าในด้านของหน่วยความจำนั่นเองส่วนในด้านของราคาครับเจ้าตัว Samsung Galaxy A02s ตัวนี้นะครับราคาที่เปิดตัวมาเนี่ยตอนนี้จะอยู่ที่ 3,999 บาทนั่นเองนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นราคาจากศูนย์บริการเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปเนี่ยราคาจะอยู่ราวๆประมาณ 3,600 ถึง 3,700 กว่าบาทประมาณนี้นะครับโดยเจ้าตัว A02s ตัวนี้นะครับก็จะได้ในด้านของ CPU ที่แรงขึ้นนะครับได้จำนวนเลนส์กล้องหลังที่เพิ่มมากขึ้นจากเจ้าตัว Y3s นะครับซึ่งก็อัพราคามาไม่กี่ร้อยบาทนะครับก็จะได้เป็นเจ้าตัว A02s แล้วรุ่นถัดมาครับกับ realme narzo 30a รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD+ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ซึ่งในด้านของหน้าจอก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเรทราคานี้ส่วนใหญ่ก็จะให้หน้าจอมาประมาณนี้นะครับเป็น standard เลย ในด้านการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น MediaTek Helio G85 Octa Core เพราะความเร็วจะอยู่ที่ 2.0 GHz ส่วน GPU ครับเลือกใช้เป็น Mali G52 MC2 ในด้านการใช้งานทั่วไปครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ไหลลื่นสบายๆเลยแถมในด้านของการเล่นเกมครับผมมองว่า CPU ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆนะครับในเรทราคาเดียวกันนะฮะใครที่อยากจะดูรีวิวแบบจัดเต็มนะครับทางช่องเราก็ได้มีรีวิวแล้วนะครับสามารถดูได้ที่ปุ่มตัว i ด้านบนเลยนะครับบอกได้เลยว่ารีวิวแบบจะหนักจะเต็มแน่นอน ส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ขาวดำอีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าก็จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับในด้านของเรื่องกล้องเนี่ยจำนวนเลนส์นะครับอาจจะน้อยไปกว่าเจ้าตัว Samsung อยู่ประมาณนึงอาจจะถ่ายหน้าชัดหลังละลายได้ไม่สวยเท่านะครับแต่ในด้านของความละเอียดนะครับบอกได้เลยว่ากล้องหน้าของเจ้าตัว Realme เนี่ยให้มาเยอะกว่านั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบเซลฟี่เนี่ยอาจจะชอบเจ้าตัว Realme มากกว่าก็ได้นะครับในด้านของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ให้ความจุมาเยอะมากๆครับถึง 6,000 มิลลิแอมป์ด้วยกันพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ ใน rate ราคานี้ครับผมมองว่า 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะครับแต่ว่า 6,000 มิลลิแอมป์เนี่ยเยอะกว่านะครับแถมยังได้ชาร์จเร็วมาอีกด้วย ส่วนในด้านของหน่วยความจำครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น RAM 4 GB นะครับ ROM 64 ซึ่งเอาจริงๆก็จะมีอีกความจุหนึ่งนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้เป็นรุ่น RAM 4 ROM 64 จะคุ้มกว่านั่นเองนะครับในด้านของราคาเนี่ยตอนราคาเครื่องศูนย์นะครับหรือว่าราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ 4,599 บาท แต่ว่าตอนนี้ครับร้านค้าที่ขายทั่วไปนะครับบอกได้เลยว่าหาซื้อได้ในราคาเพียง 3,900 กว่าบาท หรือว่า 3,800 กว่าบาทก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับโดยเจ้าตัว Narzo 30A ครับถ้าจะให้เทียบกับ 2 รุ่นก่อนหน้านี้ครับจะเห็นได้ว่าในด้านของ CPU เนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็แรงกว่านะครับผมค่อนข้างที่จะให้เครดิตของเจ้าตัว G85 ดีกว่า Snap 450 อยู่ประมาณนึงเลยนะแล้วก็ในด้านของเรื่องแบตเตอรี่ครับตัวนี้เนี่ยให้ความจุมาเยอะมากๆแถมยังได้ชาร์จเร็วมาอีกด้วย ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้มือถือแบตอึดๆนะครับแล้วก็ CPU แรงขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยก็อาจจะแนะนำเป็นเจ้าตัว Narzo 30A นะครับหรือว่าใครอยากจะดูรีวิวแบบจัดเต็มครับอย่างที่บอกไปก็ทางช่องเราได้รีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันที่รุ่นถัดมาครับกับ Infinix Hot 10s หรือว่า Hot 10s รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.82 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD+ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ค่า refresh rate จะอยู่ที่ 90 Hz เลยนะครับในด้านของหน้าจอเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปครับ Standard เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้แต่ว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยจะได้ขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ค่า refresh rate ให้มาถึง 90 Hz อีกด้วย โดยใน rate ราคานี้ครับก็น่าจะหาได้ยากแล้วนะครับที่จะได้ค่า refresh rate สูงขนาดนี้ ในด้านของการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็นตัวเดียวกันกับรุ่นก่อนหน้านี้ครับก็จะเป็น MediaTek Helio G85 Octa Core นั่นเองเพราะความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.0 GHz ครับส่วน GPU เนี่ยเลือกใช้เป็น Mali G52 MC2 ในด้านการใช้งานทั่วไปครับบอกได้เลยว่าใช้งานได้พอๆกับเจ้าตัว Narzo 30A เลยใครอยากจะดูรีวิวแบบจัดเต็มครับบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยทางเราก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับแอบขายของนิดนึงซึ่งตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าสามารถเล่นเกมได้สบายๆเลยนะครับไปดูที่รีวิวปุ่มตัว i ด้านบนได้เลย ในด้านของเรื่องกล้องครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันครับตัว main หลักเนี่ยให้ความละเอียดมาถึง 48 ล้านพิกเซลด้วยกันบวกไปด้วยกับเลนส์ Depth Sensor ครับ 2 ล้านพิกเซลแล้วก็ AI Camera อีก 1 เลนส์นะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลในด้านของเรื่องกล้องครับตัวนี้เนี่ยอาจจะได้เปรียบอยู่ในด้านของความละเอียดครับเพราะว่าตัวเลนส์หลักเนี่ยให้มาถึง 48 ล้านพิกเซลด้วยกันแล้วก็มี AI Camera อีกด้วยนะซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะถ่ายรูปที่มี detail เยอะๆหรือว่าอยากจะได้ภาพที่มีความละเอียดเยอะๆนะครับก็อาจจะแนะนำเป็นเจ้าตัว Infinix Hot 10s รุ่นนี้ก็ได้นะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้เนี่ยจะให้ความจุมาอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับซึ่งก็จะเท่ากับเจ้าตัว realme Narzo 30A รุ่นก่อนหน้านี้นะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ชาร์จเร็วเหมือนกับเจ้าตัว Narzo 30A นั่นเองหน่วยความจำครับรุ่นนี้เนี่ยรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นรุ่น RAM 4 GB ครับ ROM 64 โดยใน rate ราคานี้นะครับ RAM กับ ROM เนี่ยก็จะให้มาประมาณนี้เลยครับส่วนในด้านของราคาครับต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าตัว Hot 10s ตัวนี้นะครับราคาอาจจะเกินงบไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับโดยตัวนี้เนี่ยตอนเปิดตัวนะครับอาจจะมีช่วงในด้านของ flash sale อะไรต่างๆครับราคาเนี่ยลดลงไปถึง 3,600 กว่าบาทเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครซื้อทันนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ แต่ว่าตอนนี้ครับเจ้าตัว Hot 10s เนี่ยก็จะจำหน่ายอยู่ที่ 4,199 บาทนั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆนะครับก็เพิ่มตังค์อีกแค่ 200 บาทนะครับเพิ่มจาก 4,000 บาทมาอีก 200 บาท ก็จะได้เป็น Hot 10s นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะได้ในด้านของความละเอียดกล้องหลังนะครับที่เยอะกว่าได้ค่า refresh rate หน้าจอครับ 90 Hz ด้วยกันซึ่งใน rate ราคานี้เนี่ยหาได้ยากมากๆแล้วนะครับแบตเตอรี่สุดอึดนะครับแล้วก็ในด้านของ CPU เนี่ยความแรงพอๆกันกับเจ้าตัว Narzo 30A เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับงบไม่ถึงจริงๆเนี่ยก็อาจจะแนะนำเป็นเจ้าตัว Narzo 30A ก็เพียงพอแล้วนะก็อยู่ที่ดุลพินิจของคุณผู้ชมนะครับมาดูกันที่อันดับสุดท้ายครับกับเจ้าตัว Poco M3 รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.53 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ในด้านของหน้าจอครับตัวนี้เนี่ยจะมีความพิเศษก็คือในด้านของความละเอียดครับได้มาเยอะกว่านั่นเอง ซึ่งเอาจริงนะครับถ้าให้พูดกันง่ายๆนะครับระหว่าง HD Plus นะครับกับ Full HD Plus เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรเลยนะ คือภาพมันจะดูมี detail กว่าแล้วก็ละเอียดกว่านะครับแล้วก็เอาง่ายๆก็จอสวยกว่านั่นเอง ใครอยากจะได้ดู YouTube แบบว่าเต็มความละเอียดนะครับก็อาจจะแนะนำเป็นเจ้าตัว M3 นี้นะฮะในด้านของ CPU ครับตัวนี้เลือกใช้เป็นตัวแรงเลยนะครับอย่าง Snapdragon 662 Octa Core เพราะความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 2.0 GHz ส่วน GPU ครับเลือกใช้เป็น Adreno 610 ในด้านการใช้งานเนี่ยครับขออนุญาตปล่อยผ่านเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเล่นได้สบายๆอยู่แล้ว สามารถเล่นเกมได้นะครับชิวๆเลย ซึ่งเดิมทีนะครับ Snap Series 6 เนี่ยก่อนหน้านี้สักปี 2 ปีนะครับจะอยู่ใน rate ราคาประมาณ 5,000 6,000 บาทถึง 7,000 บาทเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้นะครับราคา 4,000 กว่าบาทเนี่ยก็สามารถซื้อได้แล้วผมมองว่าคุ้มมากๆเลยนะ ในด้านของเรื่องกล้องครับตัวนี้เนี่ยก็จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลักเนี่ยอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลมาเลือกเลนส์ macro ครับ 2 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าจะให้มาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับในด้านของเรื่องกล้องนะครับถ้าเกิดว่าให้เทียบกับความละเอียดเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับความละเอียดจะเท่ากันกับเจ้าตัว Hot 10s เลย แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับ 4 รุ่นหรือว่า 3 รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะได้ความละเอียดที่เยอะกว่านะครับแล้วก็จำนวนเลนส์ที่เยอะกว่านั่นเองแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้เนี่ยจะให้ความจุมาที่ 6,000 มิลลิแอมเลยนะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ ซึ่งเอาง่ายๆนะครับก็จะเทียบเท่ากับเจ้าตัว Narzo 30A นะครับที่ได้แบตอึดแล้วก็ได้ชาร์จเร็วมาด้วยนั่นเอง ซึ่งในด้านของหน่วยความจำครับตัวนี้เนี่ยความจำเริ่มต้นก็จะเป็นรุ่นแรม4 GB ครับรอม 64 ราคาเปิดตัวนะครับตัวนี้เนี่ยราคาอาจจะเกิน 4,000 บาทไปประมาณนึงนะครับซึ่งตอนเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 4,499 บาท แต่ว่าตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าใครสังเกตดีๆนะครับบางร้านเนี่ยเขาจะจำหน่ายอยู่เพียง 3,999 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับซึ่งผมมองว่า rate ราคานี้นะครับเจ้าตัวนี้น่าจะคุ้มสุดแล้วนะซึ่งเอาจริงๆนะครับ 3,999 บาทเนี่ยอาจจะมีเป็นบางช่วงนะครับบางทีมันอาจจะมีโปรโมชั่น 7.7 6.6 อะไรประมาณนี้ โดยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับซื้อได้ในราคา 1,999 บาทเนี่ยจะถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับโดยตัวนี้เนี่ยจุดเด่นๆก็อย่างที่ผมบอกไปครับในด้านของหน้าจอเนี่ยความละเอียดเยอะสุดแล้วนะครับในเรทราคานี้ แล้วก็ในด้านของ CPU ครับแรงมากๆครับ Snap 662 นะครับแล้วก็ในด้านของแบตเตอรี่อึดมากๆนะครับกล้องหลังให้ความละเอียดมาเยอะด้วยเนาะแล้วก็ได้ชาร์จเร็วอีกด้วยใครที่สนใจนะครับก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่อันดับแรกเลยนะครับลิงก์สั่งซื้อหรือว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยจะอยู่ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับ 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ในเรทราคาไม่เกิน 4,000 บาท ซึ่งคุณผู้ชมนะครับก็อาจจะติท้วงกันบ้างนะครับเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยอาจจะเกินไปบ้างนะครับ100 200 ประมาณนี้ แต่ว่าราคานี้นะครับผมมองว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเลยทีเดียว โดยคุณผู้ชมครับชื่นชอบมือถือรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับหรือว่าอยากจะแนะนำมือถือรุ่นอื่นหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับสามารถติดตามรายละเอียดนะครับทางช่องเราไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง YouTube ครับ Facebook Instagram Twitter หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream Only Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย